สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภรณ์ สายทิพย์ชาแนลนะคะ คลิปนี้จะพามาเก็บ ผักติ้วนะคะ ผักติ้ว ภาษาอีสานเรียกผักติ้วเนาะ ไม่รู้ภาคกลางเขาเรียกอะไรก็ไม่แน่ใจนะ ต้นสูงมากเลยเนาะ จริงๆแล้วมันออกดอกนะคะ แต่มันร่วงหมดแล้ว มาถ่ายทำไม่ทันนะคะ ต้นจะอยู่ติดกับเล้าไก่ของเรานะคะ เล้าไก่ นี่นะคะ เล้าไก่ เล้าไก่ที่เคยลงคลิปนะคะ เอ๊ะวันนี้ วันนี้ออกไข่ยังเนี่ยดูดิ แอบดูแอบดูนะคะ เอออันนี้เป็นคลิปแรกที่ทำช่องนะคะ ซึ่ง คลิปแรกเราเอ่อถ่ายคลิปยังไม่เป็นนะคะ เหวี่ยงหน้าเหวี่ยงหลังเลยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่า
กินบ่ต้องกินบ่ต้องกิน
อันนี้ไม่แน่ใจว่า
เจ้าตะกอนก็แจ
ไข่หรือยังเนาะ นี่ดูสิ
แจ
อ้าว อ้าว ไก่หายไปไหนอะ
ใจอยู่พี่เด้อ
ไม่ไม่เจอไก่ ไม่เจอไก่นะคะ มันมีทั้งหมดสามมันมีทั้งหมดสามลังนะคะสามลังนะคะอ่าไม่เจอตัวไก่นะแสดงว่ากำลังไปกินอาหารอยู่เนาะ ปิดปิด ปิดนะคะ ปิดล็อกไว้ นี่ นี่จะติดกับเล้าไก่นะคะ อันนี้คือผักต้นผักติ้วเนาะไงนะคะ อันนี้คือยอดนะคะยอดผักติ้วเนาะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีรสเปรี้ยวนะคะรสเปรี้ยว นี่นี่นะคะ นี่ ยอดอย่างนี้สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะคะ จะให้ดูนะคะ เขาก็จะเอาไปประกอบอาหารแล้วก็เอ่อไปเขาเรียกอะไร เอ่อกินพวกแหนมเนืองอะไรพวกนี้ค่ะ อะไรที่ ก็มีหลายหลายเมนูนะคะ อีกเมนูหนึ่งก็กินกับหมี่กะทิหมี่กะทิอุบลนะคะ อุบลนี่จะขึ้นชื่อหมี่กะทินะคะเขาเขาทำหมี่กะทินะคะ แล้วก็จะกินนี่แหละกับเอ่อผักติ้วนี่แหละเนาะถ้าใครถ้าใครเคยกินนะคะ แล้วก็กินกับลาบกินอะไรพวกนี้ค่ะ ที่ใครที่ชอบ ผักรสเปรี้ยวนะคะ นี่ก็ถือว่ายอดก็ ก็งามอยู่นะคะ ยอดงามอยู่เนาะ นี่นะคะแล้วเขาจะคอยคอยตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่งเพื่อที่ให้ยอดเขา ยอดเขา แตกใหม่นะคะ จะตัดกิ่งแบบเนี้ยแบบเนี้ยนะคะ เนี่ย นี่นะคะ นี่นะคะ ตัดกิ่งแบบเนี้ยเขาก็จะแตกยอดใหม่มาแบบนี้นะคะ พอยอดมันเยอะเราก็ เก็บไปให้แม่ค้านะคะ ให้แม่ค้า ก็จะมี ต้นนู้นอีกนะคะ ต้นนู้นอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งแล้วก็ถัดไปอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้หลังบ้านเนาะอันนี้อยู่หลังบ้านมีหน้าบ้านอีกสามต้นต้นเล็กเนาะ มันเอ่อผักติ้วนี่จะมีสองพันนะคะ มีสองพันก็จะมีพันเอ่อยอดเขียวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีกพันหนึ่งก็จะยอดเขาจะเป็น ยอดเขาจะสีแดงนะคะ ยอดจะสีแดงเนาะจะคนละพันกันนะคะ แต่เปรี้ยวเหมือนกันไหมก็เปรี้ยวเหมือนกันแหละนะคะ นู่นเลยนะคะ สูงมากเลย เราคงเก็บไม่ถึงข้างบนเราคงเก็บเฉพาะข้างล่างนี่แหละ นี่นะคะ นี่ มาแล้วนะคะ มาแล้วบันไดบันไดลิงนะคะบันไดลิง แล้วลิงก็จะขึ้นขึ้นไปเก็บนะคะ เดี๋ยวลิงนู่นเลยสูงถึงนู่นเลยนะคะบันได นี่เลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะเก็บกันเนาะ นี่เราก็จะขึ้นกันแล้ว นี่ นี่งามนะคะพูดถึงว่างามกันนะ นี่นะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราก็ไม่เก็บไปไม่ค่อยเยอะนะคะก็ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะตลาดที่นี่เขาตลาดเล็กๆเองเนาะ เราก็เก็บไปแค่ นิดหน่อยพอเนาะ เสียดายมันนะคะมันอ่อนๆอ่ะ แต่เราเก็บเอาเฉพาะนี่แหละโคนๆต้นนี้เราเพราะว่าที่สูงๆคงเก็บไม่ได้ โอ้ย นี่ นี่นะคะ งาม บางคนก็ต้มยำเนาะบางคนก็เอาไปทำทำต้มยำ หมดหมดหมด อืม สี่กรัม เอาสักเท่าไหร่ดีสี่ เอาสักสิบกรัมก็พอ สิบกรัมเนาะกรัมเล็กๆเนาะ ประมาณสิบกรัมก็แล้วกันเนาะ นี่ นี่นะคะ อืม ยอดอ่อนมากๆอ่อนมาก นี่มีดอกมีดอกด้วยเจอดอกด้วยนะคะดอกยังมีเหลืออยู่นิดหนึ่งนะคะ นี่ไงนี่ไงเออเจอแล้วเจอแล้ว นี่นะคะดอกเยอะเหมือนกันเนาะ นี่ เห็นไหม ซากุระเมืองไทย ต้นถัดไปนี่ยอดเล็กๆนะคะ ยอดเล็กจิ๋วนะคะอันนี้เพิ่ง เพิ่งเพิ่งจะแตกยอดใหม่นะคะอันนี้คือต้นถัดมานะคะ ต้นนี้เนาะต้นนี้ ติดกับต้นมะขามนะคะที่เรียงไปทางโน้นคือต้นมะขามนะคะ มะขามพันธุ์เกษตรนะคะมะขามยักษ์ ฝักใหญ่มากเลยนะคะส่วนเราจะเป็นแบบนี้นะคะปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกแล้วก็ปลูกทีๆแบบนี้เลยนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะเนื่องจากเนื้อที่เรามีไม่เยอะนะคะ เราใช้เต็มพื้นที่เลยนะคะ นี่แหละติดกับรั้วนะคะติดกับรั้ว ดอกดอก ดอกผักติ้ว ซากุระเมืองไทย หลังจากที่ร่วงไปหมดแล้วนะคะเหลือแค่นี้นะคะดอก ดอกเหลือแค่นี้ นี่
โอ้คันมันเห็ด
เยอะนะคะ
เก็บได้
นี่
งามเนาะ
ได้เข่งเล็กได้เข่งเล็ก นี่
จะหาหกกันก็เอาเพราะว่าเขามีเป็นอะไร
ก็ได้แค่นี้นะ
กระโดนผักกระโดน
ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆเลิฟที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ